การครับ แม่เรือ30ชุดนี้ก็แข่งกันมาตั้งเมื่อวานเราก็ ทั้งคำขวัญทั้งเรื่องราวประวัติก็
ออก
กล่าวไปแล้ว
มาแล้วจ้า
เอาเลยมาดูแชมป์เก่าๆกันบ้างว่าแชมป์เก่าของถ้วยพระราชทานเขาไว้เมื่อปี 2567 ปีที่แล้วเนี่ยนะอัครมงคลนาวาอัครมงคลนาวาเพชร30 ฝีพายจากวัดมงคลนิมิตจังหวัดสมุทรปราการเจอพายเพชรตัวดีจากจังหวัดเพชรบุรีลงน้ำเงินต่างคนต่างพายต่างคนต่างบี้เพลินลำแผนพี่เอลุงเอใจดีใจคอไม่ค่อยดีซะแล้ว
จะดีได้หรือไม่เมื่อในน้ำร่องน้ำแดงในน้ำอัครมงคลนาวาของเหลือดีเหลือแดงจากวัดมงคลนิมิตโดยพระครูสุตตะรัตโนภายบอกว่าเที่ยวนี้จะทำอะไรได้ไม่หนอเมื่อเจอในน้ำของพายเอ๋ยพายเพชรลุงเอใจดีบอกว่าบ้านสออร่อยบอกว่าเมื่อเจอกระดูกชิ้นใหญ่กระดูกชิ้นโตมาเพลินลำแพนจะทำอะไรได้หรือไม่ได้เมื่ออัครมงคลหนีแล้วจ้า
มองตามสายตาแล้วก็น่าจะแบเบอร์ครับน่าจะแน่นอนว่าร่องน้ำบอกว่าแดงนั้นอัครมงคลนาวาบอกเที่ยวนี้พายสบายสบายโดยตี๋88วางพายแล้วก็ปล่อยเรือพุ่งพรวด
เข้าเส้นชัย
ผลการตัดสินจากคณะกรรมการครับยกธงแดงให้อัครมงคลนาวาปริชนะครับอัครมงคลนาวาร่องน้ำแดงปริชนะครับ
แม่ตอง
ว่า
พายเพชรเห็นในท้ายอัคระตกใจเลย
ปุ้ยประดาทอง
มีหมดนะมี พิตีก็มากันโอ้โหอันนี้
ใช่
ยกกระบะกันมาหมดครับคู่ต่อไปมาดู